สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับเนาะศุกร์สุดสัปดาห์เนาะก็จะไปเที่ยวไหนก็วางแผนกันให้ดีๆนะครับ ก็ก่อนจะหยุดยาวกันนะครับในสอง สองวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตให้ความรู้ติดไม้ติดมือกลับไป ให้พวกเราได้ศึกษาเรียนรู้ค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมกันนะครับ จากคำถามที่น่าสนใจอีกคำถามหนึ่งเลยนะครับ ก็คือมีคนไข้ inbox มาถามนะครับ เรื่องคางตูดแก้ไขได้ไหมนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cleft chin deformity นะครับเนาะแก้ไขได้ไหมนะครับคางตูดเป็นยังไงนึกไม่ออกใช่ไหมครับ นึกถึงนักสนุกเกอร์ ถ้าคุณผู้ชายยังรู้ใช่ไหมครับคางเป็นรูปตูดนะครับเนาะบางคนชอบนะครับ บางคนไม่ชอบในรูปอย่างนี้นะครับนะแก้ไขได้ไหมนะครับ ก็ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าคางตูดไม่ใช่เป็นความพิการนะครับเนาะเป็นเรื่องปกติที่บางคนมีได้ บางคนอาจจะไม่มีนะครับเนาะไม่มีความผิดปกติแต่อะไรจากอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดจากอะไรได้นะครับ แล้วมันก็แก้ไขได้ด้วยในคนที่ไม่ชอบนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะเข้าสู่สู่เนื้อหาก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ DRK Channel ของผมด้วยนะครับเนาะก็ยอดวิวอาจจะขึ้นช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าก็มีมิตรรักแฟนเพลงนะครับที่ชอบนะครับ แล้วก็ติดตามดูกันเป็นประจำเลย ก็แวะเวียนมาเยี่ยมกันที่คลินิกนะครับ ก็น่ารักทุกท่านเลยนะครับ เวลามาเจอกันก็ทักทายเหมือนรู้จักกันมาแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบทุกๆคลิปนะครับ DRK Channel เนี่ยหลักคิดคือเป็นห้องสมุดส่วนตัวของผมเองนะครับ ผมอยากรู้อะไรนะครับ แล้วคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าจำน่ารู้นะครับ ก็จะทำเป็นสไลด์เก็บไว้นะครับ ไม่ให้มันตกหายเหมือนจดใส่กระดาษในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็เลยเหน็บภาพประสบการณ์ที่เราเคยผ่าตัดมาตลอด ยี่สิบ กว่าปีนะครับ before after นะครับ เอามาให้พวกเราได้ดูกันนะครับ แล้วก็ ใครที่คิดว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันตรงกับเราก็ถือว่าเป็น reference พอจะเป็นเอกสารอ้างอิงได้ประมาณนึงนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ แพทย์ที่เราไปปรึกษาเองเป็นการส่วนตัวก็ถือคำปรึกษาของคุณหมอท่านนั้นเนี่ยเป็นสำคัญนะครับ ของผมเป็นแค่ความรู้ประกอบ โอเคไหมนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าคำถามคางตูดเนี่ยมันแก้ได้ไหมนะครับ ดูซิ DRK จะตอบว่าอะไร cleft chin deformity นะครับ ถามว่าแก้ได้ไหม ก็ DRK style แก้ได้สิครับเนาะทำไมจะแก้ไม่ได้นะครับ ก่อนจะรู้ว่ามันแก้ได้ไม่ได้ เราก็ต้องรู้ว่ามันเกิดจากอะไรซะก่อนนะครับ เอาภาษาอังกฤษหน่อยเนาะก็คือ incomplete fusion of two sides of lower jaw นะครับ together during fetal development แปลเป็นไทยได้ว่ามันเกิดการคือร่างกายเราเนี่ยเวลามันเกิดมันจากหนึ่งเซลล์ใช่ไหมแบ่งออกมาเป็นล้านๆเซลล์ในท้องพ่อท้องแม่เนี่ยเวลามันแบ่งตัวเนี่ยมันจะมีซ้ายขวาแล้วมันโอบมาเจอกันตรงกลางใช่ไหมครับ ขากรรไกรเนี่ยมันก็ซ้ายขวามาเจอตรงกลางนะครับเพียงแต่ว่าเนื้อส่วนอ่อนตรงเนี้ยนะครับเวลามันฟิวส์กันมันต้องรวมกันตรงกลางเป๊ะ แต่ในเวลาที่เป็น cleft chin deformity เนี่ยมันมาแต่มันมาไม่สุดใช่ไหมครับมันก็เลยกลายเป็นร่องตูดอยู่ตรงกลางนะครับในระหว่างที่เราอยู่ในท้องแม่นะครับเนาะเด็กตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยเลยนะครับเนาะอันนี้ออกมาไอตัวคางตูดเนี่ยมันจะเป็นมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วนะครับเนาะสาเหตุเกิดจากอะไรที่เป็นเป็นร่องตูดตรงนี้นะครับสบายใจได้อย่างหนึ่งคือไอตัวกระดูกเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรกระดูกขากรรไกรล่างนะครับสิ่งที่มีปัญหาคือตัวที่มันไม่มาฟิวส์มาเจอกันตรงกลางหรือไม่เข้าสู่ระยะตรงกลางดีเท่าที่ควรคือกล้ามเนื้อที่เรียกว่า mentalis คือกล้ามเนื้อสีเขียวนั่นเองทำหน้าที่อย่างนี้แบะปากอย่างนี้นะงั้น mentalis ของคนไข้ที่เป็นร่องคางตูดเนี่ยคือมันห่างออกจากกันเพราะมันไม่สามารถเข้ามาเจอกันได้ในในท้องแม่นึกไหมครับมันเจอเข้ามาเหมือนกันแต่ว่ามันเข้ามาในระยะห่างเกินไปนะครับทำให้เนื้อบริเวณผิวหนังเนี่ยมันกลายเป็นร่องนะครับเนาะก็มีอาการมากอาการน้อยแล้วแต่กันไปนะครับมาดูในเด็กน้อยเนาะก็มีคางตูดได้ให้เห็นนะครับก็น่ารักแบบเด็กๆนะครับพอโตมาหน่อยเป็นวัยรุ่นก็ยังมีคางตูดได้อีกนึกไหมครับหรือแม้กระทั่งเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับเนาะก็ยังมีคางตูดได้อีกถ้าเราชอบคางตูดนี้ก็จบไม่ได้มีอะไรนะครับบางคนไม่ชอบนะครับอาจจะแก้ปัญหาด้วยกันถ้าเป็นผู้ชายก็ไว้เคราคุณผู้หญิงทำไงล่ะครับเป็นคางตูดหน้าก็ดูแบบแมนไปเลยนะครับแมนซ้ำเกินไปงั้นสุดท้ายก็คือต้องมาพบศัลยแพทย์นะครับหรืออาจจะเป็นหมอผิวหนังนะครับให้แก้ไขปัญหาเหล่านี้เนาะอย่างที่เรียนได้ทราบนะครับว่าวิธีรักษามันมีเยอะนะครับเนาะอันที่หนึ่งก่อนนะครับถ้าเป็นน้อยๆก็ใช้ฟิลเลอร์ฉีดถมร่องนี้ไปเลยเอาแบบง่ายๆเลยนะครับเนาะข้อที่สองคือการใช้ fat graft ก็คือใช้ไขมันของไข้เองดูดมาจากตำแหน่งอื่นต้นขาท้องน้อยนะครับเอามาเติมหลักการเดียวกับข้อหนึ่งนั่นเองคือทำหน้าที่เป็นฟิลเลอร์ธรรมชาติและข้อที่สามนะครับก็คือใช้โบท็อกซ์ฉีดถ้ากล้ามเนื้อ mentalis เนี่ยมันไม่ได้นูนหนามากบางๆนะครับก็ฉีดทำให้ตัวไอ้ mentalis กล้ามเนื้อเนี่ยนะครับมันฝ่อลงงั้นการเห็นร่องตูดมันก็จะน้อยลงนะครับหนึ่ง สองและสามเนี่ยใช้ในกรณีที่ร่องตูดเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากคางตูดมันไม่ได้เยอะมากนะครับส่วนตัวของ DRK Style เองเนี่ยผมนิยมวิธีที่สี่ก็คือทำ myoplasty บวก genioplasty genioplasty คือการเสริมชิ้นคางด้วยซิลิโคนนั่นเองแต่ก่อนที่จะเสริมเนี่ยเนื่องจากเราผ่าตัดแผลเข้าทางในปากเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าไม่ใช่เป็นเคสที่ต้องมาแก้ไขฉีดฟิลเลอร์อะไรมาก่อนเนี่ยผ่าตัดเข้าไปในปากใช่ไหมครับแล้วก็ identify กล้ามเนื้อ mentalis จากด้านในแล้วเราก็เย็บ mentalis เนี่ยเข้าหากันตรงกลางนึกออกไหมครับเนาะร่วมกับนะครับคนไข้อาจจะอยากมี projection หรือคางที่มันพุ่งมานิดหน่อยเราก็จะใช้ชิ้นซิลิโคนนะครับ implant ขนาดที่พอเหมาะคนไข้วางไว้ตำแหน่งตรงกลางแล้วก็สไตล์ DRK เราก็จะล็อกด้วยสกรูนะครับก็เป็นตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางมาตรฐานและกล้ามเนื้อที่เคยแยกกันก่อนผ่าตัดก็กลับมาชิดกันในแนวกลางที่ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นอันข้อดีของข้อที่สี่คือ มันเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยนะครับ แล้วก็มันอยู่ยั้งถาวรนะครับ โอเคไหมขณะที่ สอง สาม วิธีแรกเนี่ยมันจะไม่ได้ถาวรนะครับเนาะยกเว้นข้อที่สองเนี่ยอาจจะช่วยได้บ้าง ถ้าไขมันมันติดได้ดี นะครับงั้นเนี่ยรูปจากนี้ไปของ DRK Case Study เนี่ยก็จะเป็นเคสที่เราใช้วิธีที่ สี่ เป็นหลัก คือการเสริม นะครับชิ้นคางเข้าไปบวกกับการตกแต่งกล้ามเนื้อ mentalis นะครับ เราไปดูกันในรายละเอียด เนาะ before ใช่ไหมครับ after นะครับเนาะเดี๋ยวผมเอาตัวผมลงไปก่อน นะครับคางตูดในผู้หญิงเนาะก็จะดูหน้าแมนๆไปหน่อยก็เสริมชิ้นคางก็สวยดีนะครับเนาะ อันถัดไปนะครับเนาะก็คางตัด ตัดด้วยนะครับแล้วเป็นคางตูดในผู้หญิงนะครับ ก็ใช้ การตกแต่งกล้ามเนื้อ mentalis นะครับบวกกับการ ใช้ชิ้นซิลิโคนเสริมเข้าไปก็สวยงามนะครับ และอันสุดท้ายนะครับก็คางตูดเบาๆนะครับ เสริมชิ้นคางก็เรียบร้อยและสวยงามเนาะ ประมาณนี้ เอาตัวผมกลับมาก่อน โอเคเนาะก็วันนี้เอามาให้ดูสักสามลาย นะครับเนาะก็มาเร็วไปเร็ว สรุปอีกครั้งนะครับ ก่อนแยกย้ายคือคางตูดแก้ไขได้นะครับ เกิดจากกล้ามเนื้อ mentalis นะครับเนาะก็เป็น take home message นะครับทวนอีกทีนะ แก้ไขได้นะครับ เกิดจากกล้ามเนื้อ mentalis มันไม่ฟิวส์กันในแนวกลาง ตั้งแต่ในท้องพ่อท้องแม่ นะครับ แก้ไขได้ด้วย สี่ วิธีหลักๆนะครับ อาจจะใช้ฟิลเลอร์ก็ได้นะครับ อาจจะใช้ไขมันแทนก็ได้ หรืออาจจะใช้โบท็อกซ์ได้ ทั้ง สาม กรณีนี้กรณีที่มันเป็นไม่มาก และสุดท้ายนะครับ เป็นสิ่งที่สไตล์ DRK ชอบคือการทำ myoplasty คือปรับแต่งตัวกล้ามเนื้อ mentalis ร่วมกับการใช้ชิ้นซิลิโคนชิ้นเล็กๆ เสริมบวกกับการล็อกสกรู สี่วิธีมาตรฐานนี้เท่านั้นนะครับที่โอเค นะครับและวิธีที่สี่เนี่ยรับมือได้ทุกแบบไม่ว่าจะล่องลึกล่องตื้นแค่ไหนก็ตามรับได้หมดนะครับ สุดท้ายก่อนแยกย้ายนะครับ ขออนุญาตฝาก DRK Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเราด้วย อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ